สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบทุกคนกันด้วยนะคะ หลังจากที่รีวิวของเล่นแล้วนะคะ แล้วก็จะกลับมากับการเล่นคอมกันอีกแล้วนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำมันเป็นแบบออนไลน์ค่ะสำหรับทำแบบรูปนะคะ เนี่ยมันจะเป็นตัวชิบิแบบนี้ค่ะ โอเคนะ อย่างแรกนะคะ ให้เข้าไป Google หรือว่าเว็บอะไรก็ได้นะ ที่มันสามารถ search ได้นะคะ ก็เขียนว่าสร้างการ์ตูนนะคะ สร้างการ์ตูน นี่นะ อ๋อ นี่ไง สร้างการ์ตูนนะคะ ไม่ใช่สร้างกระตูนนะ แล้วก็ให้มานี่นะคะ เห็นไหม
มาไหนคะ
ตรงนี้นะคะ เกมสร้างการ์ตูนเล่นเกม .net อะค่ะ เข้าไปนะคะ มันก็เดี๋ยวรอแป๊บนะ เครื่องก็ค่อนข้างที่จะเร็ว เก็บจากนั้นนะคะ เล่นเพลย์เลย เพลย์ค่ะ มันก็แบบเนี่ย มันก็เลือก skin ได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นแบบนี้สมมติว่า อันนี้จะคร่าวๆกันก่อนนะ สมมติว่าแบบฮาโลวีนอะไรนี้ก็เลือกตาได้นะคะ สีตาได้แบบ <coughs> พี่เราจามใส่นะคะ ก็เลือกสีตาแบบสมมติว่ามาสคอตใครเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ย ก็ได้นะคะ แต่ต้องเลือกสีตรงนี้ ไม่สิ ต้องเลือกสีข้างบนก่อนนะคะ แล้วก็มาเลือกข้างล่างนะคะอะไรประมาณนี้ นี่นะ อะไรอย่างนี้แล้วเราจะเอาวันนี้แล้วกันตัวอย่างนะคะ แล้วก็ปากนะคะ นี่ฮาโลวีนไม่เอาไม่เอา โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกนี้ค่ะ ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วเอาแบบนี้ไปแล้วกัน ตัวนี้นะคะจะเป็นพวกแบบแมวรอยย่นอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าจะไม่เอาก็คลิกตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นผม มีเลือกหลายแบบมาก อันนี้ก็จะเป็นสีผมนะคะ นี่นะ สมมติอันนี้คืออะไรก็ประมาณนี้นะคะ อันข้างล่างเนี่ย ส่วนนี้ก็เป็นสีผมธรรมดา อ่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนวดเขา อันนี้ก็จะเป็นคิ้ว อันนี้นะคะจะเป็นแจ็คเก็ตนะ แบบเสื้อคงเสื้อคลุมอะไรเงี้ย อ่ะ ใส่ตัวนี้ไป อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อ คือมันก็จะใส่รวมให้กันนะคะ มันจะไม่แยกออก นี่ ก็เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่นะ มันก็จะเห็นอยู่นะ นี่ก็จะเป็นชุดนะคะ ชุดรวมเลยเนี่ย คืออันนี้มันก็ไม่เอาออกให้อ่ะเนี่ย เราต้องมากากบาทออกเองนะคะ อันนี้จะเป็นถุงมือ ถุงมือนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นใน ค่ะ ส่วน bottom นะคะก็จะเป็นพวกกระโปรง เดี๋ยวรอแป๊บ นี่มันจะมีเอี้ยมด้วยน่ารักมากเลยบอกเลย อันนี้จะเป็นกางเกง กางเกงนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นถุงเท้านะคะ อันนี้จะเป็นรองเท้าก็มีเยอะเหมือนกัน แล้วก็จะมี <laughs> underwear นะคะ อันนี้จะเป็นมือนะคะ ที่เราถือไปเนี่ย อันนี้จะเป็นคอนะคะ มีเนคไทผ้าพันคออะไรก็สร้อยโซ่อะไรบ้าไป อันนี้คือข้างหลังนะคะสำหรับมาสคอตใครนะคะ ที่มีปีกก็แบบเป็นแบบตัวร้ายอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะ เป็นบัตเตอร์ฟง butterfly ถือดงถือดาบเป็นรีวายอะไรอย่างงี้ก็ได้ นี่มีกระเป๋าด้วย เอ้ยมันใช่กระเป๋าปะวะ ไม่รู้อะมีดงมีดาบนะ อันนี้จะเป็นหน้าตานะคะ ก็มีแบบ อันนี้คืออะไรวะ ก็จะมีแว่น นี่มีผ้าปิดปากโหดู bad boy มากนี่ถ้าเป็นสีดำนี่แบบวิฟินนะคะ อันนี้จะเป็นหน้ากากโจรนะส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นหน้ากากเหี้ยอะไรสักอย่าง อันนี้เป็นแว่นอะไรสักอย่าง แล้วก็อันนี้เป็นแว่นนะคะ โอเค อันนี้เป็นผมนะคะสำหรับมาสคอตใครที่เป็น maid นะ มาสคอตเก่าของเราก็เป็น maid นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มีหมวก maid ให้อยู่นะ แล้วก็มีหูมงหูแมว หูฟัง แล้วก็จะเป็นกี่นาทีแล้ววะ 4 นาทีก็แล้วไอ้บ้าเอ้ย แล้วก็มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ โอเค ก็แค่นี้แหละ แล้วก็เลือก background ได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าจะ save ก็คลิก save นี่ก็เลือกได้ตามสบายเลยนะคะ ส่วนถ้าคลิก random ก็คือมันจะสุ่มให้นะ ถ้าคลิก reset ก็ประมาณนี้นะคะ random ก็อะไรก็ว่าไปนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย